เรียบร้อยครับกับ E3 วันแรกวันนี้เราจะพูดถึง งานแรกกันก่อนก็คืองานของ EA ที่จัดไปเมื่อตี 3เมื่อคืน ซึ่งบอกตรงๆผมมานั่งย้อนดูผมรู้สึกว่างานของ EA เปิดได้ไม่ดี เป็นการเปิด E3 ปีนี้ที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ไม่ได้เหมือนที่ Bethesda เปิดปีที่แล้วที่ว่าทุกอย่างแบบ ตูมตามดูหรูดูดี มันเป็น conference ทั่วไปอ่ะ คือเราเห็น gameplay บางส่วน เราเห็น trailer เราเห็น Developer มาพูด แค่นั้นก็บอกวันวางขาย จบ จบเลย ก็เกมในปีนี้ EA เปิดด้วย Titanfall 2 ก่อน ซึ่งเป็นเกมที่ผมเองก็รอคอยมาพอสมควร เพราะว่า Titanfall เป็นเกมที่ผมค่อนข้างชอบมาก ในช่วงที่เกมออกใหม่ๆ แต่ว่าเกมนี้เสีย user เสียแบบ base ไปเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ว่าหลายเกมกำลังแข่งกันไง เกมนี้ปุ๊บออกมามันออกในช่วงหนึ่งมันก็ดับไป แล้วพอ EA เปิดให้แค่เล่นฟรี เปิดแถมแจก DLC มันก็เล่นได้ช่วงหนึ่งมันก็หายไปอีก เพราะว่าคอนเทนต์มันน้อย ตัวเกมตัวปืนตัวไงมันน้อย และยิ่ง Smart Pistol ที่ว่าเป็นเจ้าปัญหาของภาคนั้นเลยก็ว่าได้ โดยภาคนี้ภาค 2 เนี่ยจะลง เสริม PS4 เข้าไปด้วย เนื่องจากภาคแรกเป็น Exclusive ของ Microsoft ภาคนี้ก็จะแยกจาก Microsoft ด้วยละก็คือจะลงทั้ง PS4 ทั้ง Xbox One แล้วก็ PC พร้อมกัน วันที่ 28 ตุลาคมปีนี้ ซึ่งมันค่อนข้างจะใกล้ กับเกม Battlefield 1 อยู่เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเขาค่อย Battlefield กันเดี๋ยวเขาพูดทีหลัง ตอนนี้ถ้าจะดูจากตัววิดีโอ gameplay ที่อยู่ใน trailer ที่ EA โชว์ให้เห็นเนี่ย จะเห็นชัดๆเลยว่า 1 มีระบบใหม่ก็คือเป็นเชือก เป็นเชือกที่คล้ายๆ Just Cause ประมาณนั้นอะคือแบบว่าโยนโหนได้ แล้วก็สามารถดึงตัวเองเข้าหา เป้าหมายได้ว่าถ้าแต่ว่าโยนไปหาศัตรูอย่างเงี้ย ก็ดึงตัวเองเข้าหาศัตรูได้ มันจะมีช็อตหนึ่งใน trailer ที่ว่าดึงไปแล้วถีบยอดหน้า อันนั้นอ่ะ มันน่าสนใจเพราะว่าจาก free running มันก็เร็วอยู่แล้ว มี jetpack มีอะไรมันก็เร็วอยู่แล้ว แล้วพอมีระบบเชือกเนี่ยทำให้ตัวเกมมันอาจจะเร็วกว่าเดิมอีก น่าสนใจตรงจุดนี้ที่ว่าเอาเชือกเนี่ยเข้ามาใช้ แล้วก็จุดใหญ่จุดหนึ่งของเกมเลยก็คือว่ามี single player campaign ละ เป็นเต็มตัวเลยคราวนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องและออฟไลน์ คือไม่ต้องมานั่งเล่นแบบเป็นแมตช์ เหมือนครั้งแรกที่ว่าเป็นแคมเปญแบบว่าเป็นเล่นเป็นแมตช์สองฝั่งใครชนะใครแพ้อะไรอย่างนี้ว่าไปเนื้อเรื่องก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่มันภาคนี้มันดูเป็นเนื้อเรื่องที่ตายตัวมากกว่า และค่อนข้างน่าสนใจด้วยซ้ำนะถ้าที่ผมดูเนี่ยเนื้อเรื่องค่อนข้างน่าสนใจ ตัวเกมคอนเทนต์อาจจะ เท่าที่ดูคอนเทนต์มันยังดูไม่แน่ชัด แต่ว่าเห็นว่ามีไททัน6ตัว แล้วก็จะเพิ่มระบบพวกการปรับแต่งปืนปรับแต่งตัวละครอะไรเข้าไปอีก ก็ต้องรอดูกันอีกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ มันจะเป็นเทรนด์ของ EA ปีนี้ไงนะว่าโชว์น้อย บอกน้อยบอกไม่กี่อย่างเอง ก็จะบอกแล้วก็โชว์นิดๆหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปเกมอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยโอเคที่ว่า คุณโชว์น้อยเกินไปอะแล้วแบบจะให้เราไปตามต่อกันแบบว่าช่วง อีก 2-3 เดือนเข้ามานั่งเข้ามาตามกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันงั้นอย่างนี้จะมีงานนี้ไปทำไมเพราะว่า เก็บทุกเกมที่ออกมาเนี่ยมันก็มีข่าวมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็น Battlefield 1 ก็มีข่าวมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Titanfall 2 ก็มีข่าวมาแล้วแล้วก็มี leak มาเมื่อวานว่ามี Single Player Campaign ซึ่งทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามีแล้วตอนนี้ แล้วก็ทั้งไงมี FIFA Madden ก็มันก็คือเกมเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนมันคือเกมเดิม มันแค่เพิ่มบางอย่างเข้าไปไม่กี่อย่างเองแล้วก็ที่อย่างหนึ่งก็คือเป็น Mass Effect Andromeda เนี่ยไอ Andromeda เนี่ยมันน่าสนใจนะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังทีว่ามันมีปัญหาตรงไหนใน Andromeda แต่ว่า ขอได้เข้า Andromeda มาคุยเรื่อง EA จะเปิดเป็นจะเน้นทางด้าน e-sport มากขึ้น ก็คือจะเพิ่มเป็นอีเวนต์การแข่งขันนะเพิ่มเป็นอีก 3 อย่างคือจะมี 1 เป็น Challenger Challenger เนี่ยก็จะให้ผู้เล่นน่ะเป็นคนสร้างทัวร์นาเมนต์เองเลยคือแข่งกันเองในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องให้ EA มาคนช่วยจัดไม่ต้องหาสปอนเซอร์มากมายถ้าเกิดว่ามีตังก็จัดกันได้เลยแล้วก็จะเป็นอย่างที่2คือเป็น Premier เป็น Premier ทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็คือว่า EA จะจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจคนอื่น จัดแข่งขึ้นมา ก็คือว่า EA กับอีกค่ายอื่นว่าจะเป็นESPN อาจจะเป็น Mountain Dew อะไรอย่างเงี้ยจะว่าก็ว่ากันไปช่วยกันจัด แต่ว่าที่ใหญ่สุดคือ Ea Major Ea Major เนี่ยก็คือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดของ EA EA จัดเองหมดเลย แล้วก็จะคัดผู้เล่นที่แบบว่าเหมือน top ตัว top อะมาแข่งกัน อย่างล่าสุดตอนนี้มีเป็น Madden 16 Championship ที่งานตรงงาน E3 ฮะตอนนี้ คือจัดที่นู่นเลย จะเป็นว่างานเนี่ย คือจะคัดผู้เล่นน่ะ ในรอบออนไลน์ก่อน คือแข่งกันในเกม แข่งกันออนไลน์ก่อน พอแข่งเสร็จปุ๊บก็คัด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 มาเรื่อยๆตอนนี้เหลือ8คน แล้วก็จะให้ 8 คนนี้มาแข่งกันอีกทีนึงในรอบออฟไลน์ เพื่อที่จะชิงเงิน 50,000 ดอลลาร์มั้ง น่าจะ 50,000 แล้วก็แต่ปีนี้มัน 50,000 แต่ปีหน้า EA บอกว่า prize pool รวมเนี่ยไอ้เงินรางวัลรวมเนี่ยจะถึง 1 ล้าน ถ้ามันเป็นงั้นจริงๆ มันก็น่าสนใจว่า EA เป็นคนที่ผลักดัน ตัว e-sport เองเลยด้วย ก็จะช่วยขายเกมด้วย แล้วก็ช่วยให้ ตัวเกมมันพูดไงดีอะว่ามันมีผู้เล่นที่น่าสนใจมากขึ้นเพราะว่า ตัวตอนนี้ใครแข่งก็ได้ไงไม่ต้องแบบเก่งมากก็ได้ สามารถเข้าแข่งแบบ Challenger ก็ได้ คือก็จัดกันเองแข่งกันเอง ไม่ต้องมาชิงแบบมาเข้า Premier เข้า EA Major มันมี choice ให้ผู้เล่นเนี่ยแข่งกันมากกว่า อาจจะส่งเสริมให้มีเป็นเกมเป็นว่าโปรเกมเมอร์ขึ้นมาเรื่อยๆในอนาคตก็เป็นไปได้ แต่ที่จะพูดถึงเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ Fifa 17 Fifa 17 ปีนี้ ใช้ Frostbite Engine ไม่รู้ว่าปีที่เราใช้เป็น Frostbite อยู่หรือเปล่านะ หรือว่าใช้ตัวอื่นจำไม่ได้ละไม่ได้ตาม แต่ว่าตัวเนี้ยมันเด่นที่ว่ามันเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องเข้ามา งงไหม คือเกมบอลมีโหมดเนื้อเรื่อง จริง เป็นโหมดชื่อว่า The Journey ก็คือผู้เล่นก็เล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Alex Hunter คือนี่คือตัวละครที่บังคับมาไงนะ คือเราไม่สามารถจะสร้างเองได้หรืออะไรเลยเนื้อเรื่องถูกวางให้หมดละ ก็เล่นตามนั้น ก็คือพี่แกก็จะเข้าเดบิวต์ใน Premier ลีกก็เตะ แล้วก็มีเนื้อเรื่องอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆเท่าที่ดูก็ดูโอเคน่าสนใจดี มันเป็นเนื้อเรื่องที่มันออกแนวเหมือนหนัง โกอะไรประมาณนั้นปะผมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่ดูคือน่าจะเป็นหนังแนวโกอะไรประมาณนั้น มันก็จะมีเพิ่มว่าเอาผู้จัดการทีมไปยืนอยู่ข้างสนาม ซึ่งมัน แล้วไงอะคือมันไม่ได้ช่วยยังไงให้มัน ตัวเกมมันมีอะไรมากขึ้นป่ะ มันก็แค่มีโมเดลอยู่คนหนึ่งอยู่ข้างๆ เว้นแต่ว่ามันจะมีเหมือนเป็นโหมด manager ที่ว่าเล่นเป็นคนนั้นเลย หรือว่าจะเป็นอะไรที่มันเพิ่มให้gameplay ในระหว่างแมตช์มันดูโอเคกว่านี้ ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า EA ก็ ไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น ก็แค่บอกว่าจะมีผู้จัดการทีมมายืนข้างสนามนะ แล้วก็เอาโจเซ่มูรินโญ่ มายืนโชว์ มาพูดนิดๆหน่อยๆเขาก็ไป แค่นั้นเอง แล้วก็ที่ต่อไปที่จะพูดถึงเลยเนี่ยคือ Mass Effect Andromeda เนี่ย คือผมรอมานานมากที่จะเห็นข้อมูล Andromeda ว่ามีอะไรบ้าง สรุปคือผมก็ไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติม แม้แต่นิดเดียว ไม่เพิ่มเติมเลยนะ คือก็เขาบอกว่าเรื่องใช้ Frostbite Engine อ่ะ แล้วก็ตัวเอกถูกส่งไปกาแล็กซี่อื่นเพื่อไปหาดาวใหม่ให้มนุษย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพอคุณไปอยู่ในภาคนี้นะ คุณไปอยู่ในกาแล็กซี่ Andromeda คุณน่ะ เป็นเอเลี่ยน เพราะว่ามันไม่มีในกาแล็กซี่นั้น จะมีดาวใหม่ทั้งหมด สปีชีส์ใหม่ตัวละครใหม่ มันก็แน่อยู่แล้วปะ <laughs> มันก็แน่อยู่แล้วเพราะว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันมีtrailer มาเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีฉากใน gameplay อยู่ประมาณ3วิอ่ะ แล้วก็จะมีเป็น pre-render เป็น pre-render trailer ตอนจบตอนที่ประกาศ ก็ไม่มีอะไรก็แค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็น commander แล้วก็บอกว่าไงนะ สักอย่างหนึ่งไงเหมือน we have arrived อะไรประมาณนั้นนะคือแบบมาถึงแล้วไงมัน ซึ่งมันก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันในเรื่องมันต้องเป็นแนวเนี้ย มันไม่ได้ช่วยไม่ได้มีgameplay ให้โชว์ ไม่ได้โชว์แบบตัวละครใหม่ๆ ไม่คือรู้ว่ามีตัวละครใหม่แต่คุณไม่โชว์สปีชีส์ใหม่เห็นอยู่ตัวเดียว เพราะว่ามันเป็นโมเดลเห็นแบบโมเดลวิ่งอยู่ตัวเดียว แล้วก็ไม่ได้เห็นระบบอะไรใหม่ ไม่ได้มีคลาสใหม่ อะไรขึ้นมาให้เห็น มันก็แค่นั้นอะแล้วบอกว่าข้อมูลช่วงต่อไปจะมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงคือกันยาถึงธันวา ซึ่งก็คือต้องรอประมาณ 3 เดือน ถึงจะรู้ว่า Andromeda มีอะไร แล้ว ผมจะดู E3 นี้ทำไมอะผมรออีก 3 เดือนไปเลยไม่ง่ายกว่าเหรอ มันทำให้ E3 ของ EA ปีนี้ดูไร้ประโยชน์อะคือเหมือนเสียเวลาดูอะ ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจก็คือ โปรเจกต์ EA Originals เนี่ยที่ว่าเหมือนปีที่แล้วมันเป็นไงไอ Unravel ใช่ไหมที่เป็นไอตัวด้ายแดงๆอะ ปีนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นคือว่าเอาสตูดิโอเล็กๆเนี่ยมาเปิดตัว มาขายเกมเพื่อ EA จะเป็นคนขายให้เป็นคนช่วย develop อะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็ จะให้เขามาออกมาพูด ซึ่งปีนี้ก็คือเกมชื่อ Fe น่าสนใจนะ คือเกมมันเป็นเกมที่ไม่มีคำพูดอะคือเนื้อมันออกแนวเหมือน Journey ก็คือว่าเดินทางไปเรื่อยๆแล้วแบบ แต่ว่าในเกมนี้มันจะมีว่า trick ของมันคือว่าสัตว์ทุกอย่างและต้นไม้อะไรก็ตามในโลกใบนี้มันจะพูดกันด้วยดนตรี คือใช้เสียงดนตรีมันเป็นการสื่อสาร แต่ละเผ่าแต่ละก็จะมีดนตรีของตัวเองใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีตัวร้ายชื่อไง The Silencer ที่ว่าจะคอยปิดแบบไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมี trailer มาให้ดูตอนท้ายเกมเป็น trailer gameplay นิดนึง เท่าที่ดูก็ดูโอเค เป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจมากกว่า <laughs> Andromeda ในตัว EA E3 ปีนี้อีกนะ คือเท่าที่ดูมาเนี่ยไอเกม Fe เนี่ย ดูว่ามีอะไรที่ว่าจับต้องได้มากที่สุดละ ต่อไปก็จะเป็น Star Wars Monopoly ของพี่แก ก็คือว่าพี่แกครอง Star Wars หมดเลย ก็คือจะเป็น Galaxy of Heroes ที่เป็นเกมมือถือ กับ The Old Republic ที่เป็นเกม MMO ของ Bioware น่ะ แล้วก็ Battlefront พี่แกบอกว่าปีนี้ก็จะมีคอนเทนต์ออกมาทั้งปี อัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ คือพูดเสร็จปุ๊บ พี่แกบอกว่า Battlefield 2 Battlefront 2 จะมาปีหน้า ไม่จะพูดถึงภาคแรกทำไมวะ คือใครๆก็รู้ภาค 2 มันมาปีหน้าเขาบอกว่าเราฟังแฟนๆ เราจะใส่ทุกอย่างที่คุณอยากใส่เข้าไป แสดงว่าพี่จงใจทำให้ภาคแรกมันไม่ดีปะเพื่อจะขายภาค2เงี้ยหรอ พูดไปมันไม่ได้ดูดีขึ้นนะ เอาเจดเรมอนนะพูดก็เหอะมันก็ไม่ได้ดูดีขึ้น แล้วบอกเลยนะ ปี 2018 ก็จะมีเกม Star Wars จากนะ Visceral ก็เห็นไปแค่ฟุตเป็นเหมือนเป็น in game footage อะคือเป็นแค่ว่าเป็นalpha footage แบบไม่มี gameplay ไม่มีอะไร เป็นแค่ว่าโชว์กราฟิก เป็นเหมือนคอนเซปต์ แล้วก็จะมีเกมเป็น third person action adventure อีกเกมหนึ่งของเป็น2 Star Wars จาก Respawn นั่นก็คือว่าแต่ว่าไอเกมของ Visceral เขาไม่ได้บอกนะว่าจะเป็น first หรือเป็น third ซึ่งถ้าผมเดาเนี่ยเป็น third ฉะนั้นปี 2018 จะมีเกม third person adventure 2 เกมที่เป็นเกี่ยวกับ Star Wars จาก EA ออกพร้อมกันในปีเดียว แล้วก็ปีหน้ามี Battlefront 2 พี่แกบอกว่าจะมีคอนเทนต์จากหนังมาด้วย ก็จากหนังภาคไหนอะ7หรือ8ด้วย หรือมีแค่ 7 ก็ไม่รู้ เพราะว่าภาคก่อนภาค Battlefront ต้องแรกมีแต่ว่าเป็นไปทับจากครูไม่มีของภาค 7 มาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้บอกว่ามีแคมเปญด้วยพี่เกมไม่บอกว่ามีแคมเปญนะ บอกแค่ว่าเราจะใส่สิ่งที่แฟนๆต้องการว่าแฟนๆเขาต้องการตั้งหลายอย่าง บอกสักอย่างสองอย่างก็ไม่ตายมั้ง มันก็คือทุกคนก็รู้หมดแล้วว่า มันก็คือ Battlefront 2 อะ แล้วคุณบอกซ้ำพูดซ้ำทำไม ทุกคนรู้อยู่แล้ว ทุกอย่างเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว ปิดท้ายก็คือ Battlefield 1 Battlefield 1 เนี่ย เป็นเกมหลักของ E3 EA ปีเนี้ย อย่างหนึ่งเลยบอกเลยใช้ Frostbite Engine เหมือนเดิมส่วน Frostbite มันครองอะของ EA ไปเรียบร้อยละตอนนี้เกือบทุกเกมใช้ Frostbite หมดละ เว้นแต่ Titanfall ที่อาจจะยังไม่ใช้ อาจจะเป็น Source Engine หรืออาจจะเป็น Engine Unreal อะไรสักอย่างเนี่ยผมยังไม่รู้ เพราะไม่ได้บอกไงแต่ว่าอันเนี้ย Battlefield Battlefront Star Wars Frostbite เกือบหมดละแล้วก็ Andromeda ก็ Frostbite เหมือนกัน โดยพี่แกก็บอกว่าเนี่ยระบบการทำลายสิ่งของถูก อัพขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่ง มันก็ต้องแน่อย่างแล้วเพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์หลักของ Battlefield ไปแล้วตอนนี้ แล้วต่อมาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะสภาพอากาศที่ว่าใน map สภาพอากาศมันจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจากยิงยิงอยู่ดีๆจะมีฝนตกอาจจะมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดว่ามันทำแล้วมันส่งผลต่อ gameplay จริงๆอ่ะแล้วแบบแต่ละ map มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจ ก็ต้องดูว่าแต่มันมีว่า gameplay ออกมาว่าที่มันแข่งกัน 64 คนอ่ะที่มัน live stream กันอ่ะ ก็ไปดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์มันเป็นลิงก์ Twitch เดี๋ยวเอาไว้ในส่วนอันนั้นเดี๋ยวว่าขึ้นจอบนจอไว้ให้กัน ก็เอาดารามาแข่งกันอ่ะ ก็นั่งดูก็โอเค ตัวเกมน่าสนใจ แล้วก็จะมียังไงนะ มีควบคุมยานพาหนะใหม่ที่แบบเป็นแบบใหม่เลยเรียกว่า The Behemoth ก็จะมีเป็นเรือเหาะ รถไฟหุ้มเกราะ เรือรบอะไรอย่างที่มันใหญ่ๆ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันถ้ามันทำดีๆเนี่ย มันส่งผลกับเกมได้เยอะไง ผมสนใจตรงจุดนี้นะ ว่าที่เอาของใหญ่ๆมาเลยเนี่ยมาเล่นอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตัวเกมมัน dynamic มากขึ้นบ้างถ้าเกิดว่าถ้าคนเล่น ผมว่าคนเล่นแบบขึ้นไปข้างบนก็แบบเล่นเป็นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ทีมชนะง่ายๆเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ แต่ว่าถ้าคนขึ้นไปก็แบบเล่นไม่เป็นหรือว่าขึ้นไปยึดได้อะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นว่าแบบขึ้นบนเรือเหาะอย่างเงี้ยก็แบบส่งคนเข้าไปยึดอะเหมือนไททันใน202142หรือว่าขี่รถขึ้นไปรถไฟหุ้มเกราะไปยิงคนขับ ขึ้นบนเรือรบไปยิงคนที่คุมป้อมอย่างเงี้ย เฮ้ย มันทำให้ตัวเกมมันดูใหญ่ขึ้นนะไอ้ตรงนี้น่าสนใจ แต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นอะไรมากกับจุดนั้นอยู่ดี แล้วก็จะมีบอกว่าจะมี Open Beta ในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ก็คือช่วงเดือน 2 เดือนเนี่ย ก็จะมี Open Beta ละเพราะว่าตัวเกมก็จะขาย ช่วงเดือน 10 เดือน 11 เนี่ย มันแต่ว่าตัว Battlefield เนี่ย กับตัวฟรีเนี่ย รู้สึกว่าโอเคสุดแล้วเท่าที่ผมเห็นมาในตัว EA E3 ปีนี้นะ เพราะที่เหลือนี่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันหมดแล้วอะ มันก็แค่นั้นอ่ะ ไอ้ Battlefield 1 ก็มีแค่ว่า มีเรื่องภาพอากาศที่คนไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้อะไรอย่างงี้แค่นั้นเอง มันก็เหมือนเดิมหมดก็คือว่า เป็นของเขาครั้งที่1 64 คนอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นผมว่า EA ปีนี้ ถึงจะเปลี่ยน format ใหม่นะ เป็น EA Play เนี่ยก็แบบ stream จากมี 2 ที่ก็คือเป็น 1 เป็นที่งาน E3 LA เนี่ยแล้วก็มีที่ลอนดอน 2 ที่ก็จะสลับไปสลับกันมาพูด มันก็โอเคอะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็คือโอเคไง ก็แค่โอเค ก็แค่พอได้ ถ้าให้คะแนนจริงๆก็แค่ 5.5 เต็ม 10 ผมผิดหวังนะ ผิดหวังมากเลยด้วย คือ แทนที่จะเปิดแบบ ใหญ่ๆ เหมือนที่ปีที่แล้วทำว่าเปิดปุ๊บ พี่แกคลองเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าเปิดปุ๊บทำให้คนที่รู้สึกดูแล้วแบบรู้สึกว่า ปีนี้มันจะดีเหรอ คือคนที่เปิดมันยังเปิดไม่โอเคเลย แล้วมันจะไปต่อได้ยังไงอะไรเงี้ยมันทำให้ทั้ง week มันดู drop เหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องเป็น E3 เป็น Bethesda Showcase ต่อไป เดี๋ยวเราดูกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ